โทษนะคะพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อะไรนะ
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ต้องชื่อเล่นด้วยใช่ไหมฮะ
พอดี
เผื่อรู้จักกัน
ว่าหนูอยากทราบค่ะพอดีว่ามี
พี่ชื่อก๊อฟพี่ชื่อก๊อฟพี่บอกได้พี่ชื่อก๊อฟ
อ๋อแสดงว่าพี่คือคนที่ไปคุกคามครอบครัวหนูที่บ้านใช่ไหมคะ
ไปคุกคามครอบครัวหนูที่บ้านยังไงฮะ
อ่า
พอดีว่าหนูได้รับแจ้งมาค่ะว่ามีเจ้าหน้าที่อะค่ะไปหาครอบครัวหนูก็คือไปหาคุณแม่กับป้าค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ THE STANDARD มาเกาะติดการ
คุณแม่บอกว่าชื่อรองก๊อฟ
ครับผม
แล้วก็ได้มีการ
แสดงหมายจับนะครับของ
ขอเบอร์คุณแม่แล้วก็ขอ
แกนนำผู้ชุมนุมนะครับ
คุณแม่ด้วยแล้ว
น้ำก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ได้มีการสอบถามเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ด้วย
ทันมา
อันนี้จริงไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มีการพูดคุยกันคือพี่ก็ต้องตามหนูบอกพี่ว่าหนูจะไม่มา
อ๋อเป็นการพูดคุยนะคะไม่ใช่การคุกคามนะคะ
หนูอยากให้พี่จับตอนพี่
เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการพูดคุยนะคะ
พยายามแล้วแต่พี่ก็ไม่เจอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยววางตรงนี้ก็ได้
ทุกคนใจเย็นนะคะตอนนี้ระหว่าง
หนูถามจริงๆนะคะพี่
แม็กขอแก้วนะ
ที่กำลังคุยกันพี่มายกำลังรอทนายอยู่นะคะ
พี่ไปหาคุณแม่หนูที่บ้านแล้วได้มีการโทรหาแม่หนูหลายครั้ง
พี่มายยังไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่า
ได้ครับ
ได้มีการโทรย้ำขอเลขบัญชีหนูอันนี้เพื่ออะไรเหรอคะ
ทนายจะมานะคะ
ยังไงฮะ
พี่ได้มีการขอเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ด้วยถูกไหมคะ
ขอเลขบัญชีไม่มีไม่ขอ
อ่าโอเค ถ้าทำท่าเล็กอย่างนั้นแสดงว่า
งั้นพี่จะหาว่าคุณแม่หนูโกหกเหรอคะ
ถูกค่ะ
พี่ก็ไม่พี่ก็ถามว่าหนูอยู่ที่ไหนหนูทำอะไร
พี่ได้มีการขอเลขบัญชีหนูกับคุณแม่ค่ะเพราะว่าได้มีการถามย้ำ
ขอบคุณนะคะ
2-3 ครั้งด้วยซ้ำหนูอยากทราบว่าทำไมพี่ถึงต้องการทราบเลขบัญชีของหนูคะ
ต้องการรู้ว่า
เอางั้นแสดงว่าพี่ยอมรับใช่ไหมคะว่าพี่ต้องการทราบเลขบัญชีของ
บ้านของมายด้วยนะครับ
พี่ไม่ได้ต้องการทราบเลขบัญชี
หนู
ชื่อว่ารองก๊อฟนะครับ
แล้วพี่ถามเลขบัญชีหนูกับแม่หนูทำไม
วันนี้นะครับเป็นหัวหน้าชุดจับกุมน้องมายนะครับแต่ว่าไม่ได้พกบัตรมานะครับ
ลองก๊อฟนะคะ จาก จากกองสอบสวนจับกุมนะคะ
ทนายหนูเหรอคะ
เดี๋ยวค่ะพี่ทนายกันค่ะทนายพี่ใจร่มๆนะคะ
รีบร้อนกันจังเลยค่ะ
ตอนนี้ทางน้องมายนะครับก็
เราคุยกันแล้วน้องก็เดี๋ยวรอทนายเนาะ
ขอให้
หนูรอทนายค่ะพี่หนูมีสิทธิ์รอทนาย
รอทนายนะครับเพื่อที่จะ
พี่บอกว่าพี่รอหนูปฏิบัติงานให้เสร็จก่อนหนูเสร็จม็อบแล้วพี่มาจับเลยทันทีพี่รอนานไม่ใช่เหรอคะหนูก็ขอรอทนายหนูแป๊บเดียว
ทุกคนอย่าถามเยอะค่ะตำรวจตอบไม่ถูกแล้วค่ะ
กินน้ำก่อนครับพี่กินน้ำก่อนนี่ครับเจ้าของร้านเอาน้ำมาให้ครับ
เอาไหมคะพี่
กินน้ำแล้วรออยู่ด้วยกันครับไม่ไปไหนอยู่แล้วครับน้องเขาก็นั่งรออยู่ตรงนี้
ตอนนี้มีสื่อมวลชนนะครับมาเกาะติด
นะครับ
พี่มายจะไม่ไปไหนจนกว่าทนายจะมานะคะ
การ แสดงหมายจับกลุ่มคุณมายด์-ภัสราวลีนะครับอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ
เป็นชื่อรองก๊อฟนะคะเคยไปคุกคามพี่มายที่บ้านนะคะโดยการไปถามเลขบัญชีนะคะจากคุณแม่นะคะ
เชิญได้ไหมฮะเชิญ
หนูรอทนายค่ะ หนูมีสิทธิ์รอทนาย
มีความพยายามที่จะพาพี่มายไปนะคะ ซึ่งพี่มายก็ยืนยันแล้วว่าจะรอทนายก่อนนะคะ ตอนนี้บรรยากาศมาคุมากนะคะ เพราะว่าได้มีการ ขอรวบตัวนะคะ โดยที่ พี่มายเนี่ยอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ในซอยเปี่ยวนะคะ ซึ่งเป็นซอยที่มืดมากนะคะ โดยไม่แสดงหมายจับใดๆนะคะ แต่ตอนนี้มีการ ตอนนี้ทนายพี่มายมาแล้วนะคะ
มายังทนายมายัง มายังเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับ
อย่าเพิ่งอย่ารีบนะคะพี่
คุณทนายมา
ครับทนายครับ
ทนายมาแล้ว
ทนายพี่มายมาแล้วนะคะ
อันนี้ทนายความก็เข้ามา พูดคุยกับทาง
ชื่อชันยศแจ้งมา
ผมแสดงหมายจับอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
แจ้งกับทนายด้วยค่ะ
ไม่ผมแจ้งคนจับไปแล้วผม
รบกวนแจ้งกับทนายด้วยค่ะ
แจ้งมา
แจ้งไปแล้วผมแจ้งไปแล้ว
เอาหมายจับมาดูด้วย
เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดอะไรไปดูตำรวจแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะใบอยู่นี่ค่ะอย่าเพิ่งลนค่ะพี่
เอาชื่อชันยศแจ้งมาด้วยครับ
แจ้งไปเยอะแล้ว
แจ้งมา
น้องก็แจ้งไปแล้ว
แจ้งมา
รบกวนแจ้งอีกรอบ
ผมจะไม่แจ้งแล้วผมแจ้งไปเขาบันทึกวิดีโอไว้แล้ว ผมพันตำรวจโทสุริยศักดิ์ธีรวัฒน์ครับผมเป็นรองผู้กำกับครับ
ชื่อชันยศครับ ครับ รองผู้กำกับสน
ผมอยู่
พันตำรวจโทสุริยศักดิ์
สอบสวนกลางครับ
ครับ
นะคะ
สุริยศักดิ์ครับ ทีนี้ตามหมายนะครับ ดำเนินการต่อไปยังไง
มันจะเปียกมันจะเปียก
ว่ามา
ก็เชิญตัวไปที่โรงสน.ลุมพินีฮะ
จะมีการเชิญตัวไปที่สน.ลุมพินี
สน. ภาคหนึ่งนะ ต้องไปทำบันทึกก่อนต้องบันทึกจับกุมก่อน
ยืนยันแล้วนะคะว่าจะเชิญตัวไปที่สน.ลุมพินีนะคะ
นะ ไปเราไปกันหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง มาดูกัน
แต่พี่จะต้องไปจัดทำบันทึกจับกุมก่อนเนาะ
ครับครับ
ง่ายๆ
ชุมนุมวันที่ 15ที่ผ่าน
ตามแพทเทิร์น
แล้วยังไงต่อจับกุมไปลุมพินีแล้วยังไงต่อ
จับกุมเสร็จก็ส่งพนักงานสอบสวนนะครับ
ที่
ติดตามกฎหมาย
ไหนฮะ
ก็ต้องส่งที่ลุมพินีเจ้าของ
แล้วสอบสวนที่ไหน
สอบสวน
คืนนี้
อีกส่วนหนึ่งต้องนั้นเป็นกระบวนการของงานสอบสวนนะครับนี่เราในชั้นจับกุมเนาะ
ผมอยากรู้ว่าจะสอบสวนที่ไหนผมจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวผมจะส่งพนักงานสอบสวนฮะที่ลุมพินี
พนักงานสอบสวนเขาอยู่ไหนฮะ
ที่ลุมพินีครับ
อยู่ลุมพินีนะ
ครับผม
คืนนี้สอบสวนที่ลุมพินีนะ
พรกฉุกเฉินนะครับในการชุมนุมเมื่อวันที่
ในส่วนนั้นผมไม่ทราบ
15 ตุลาคมที่ผ่านมาที่แยกราชประสงค์นะครับ
กับขั้นต้นเนี่ยผมจะต้องไปประสาน
เข้ามาก็ทำให้ลูกค้าเขาแตกตื่นนะครับแต่ว่าผู้จัดการร้าน
ไม่จำเป็นเขาเข้า
ตอนนี้
ก็เอาน้ำมาบริการนะครับทาง
เวรอยู่ตรงนี้
ครับแล้วก็ถามว่าจะสอบสวนที่ไหน
ตำรวจแล้วก็ ลูกน้องเรา
เขาจับเขาเข้าเวรอยู่
เพราะว่าทนายเนี่ยเขาต้องตามไป
ที่ไหนนะคะ
นะฮะถ้าพี่
ก็ไปด้วยกันเลยไปด้วยกัน
พาไปลุมพินีนะฮะแล้วพาไปสอบสวนที่อื่น นะครับมันก็ไม่ได้ไง
ผมต้องไปทำ
ผมถามก่อนว่าสอบสวนที่ไหน
บันทึกจับกุมก่อน
เขาต้องรู้กันสอบสวนที่ไหน
สอบสวนกันที่ใดนะคะแต่เจ้าหน้าที่
ที่ไหน
สอบสวนที่ไหน
ตอบว่าไม่รู้นะคะ
ไม่ทำบันทึกจับกุมที่ไหน
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการแสดงหมายจับ
ตชด. ภาคหนึ่งที่เดิม
ตชด.ภาคหนึ่งนะครับ
ครับที่เดิม
ส่วนที่ตชด.
จะทำบันทึกการจับ
ภาคหนึ่ง
การจับกุมที่ตชด.
กุมที่สน. ลุมพินีนะครับแล้วก็จะนำตัวไปที่ตชด.ภาค
ภาคหนึ่งครับก็เป็นที่
1นะครับ
5 ตุลาคมนะครับคุณผู้ชมที่แยกราชประสงค์นะครับในคดีเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินครับ
เหมือนเดิม ไม่ได้มี
ก็จะมีการคุมตัวไปสอบสวนที่ตชด.ภาคหนึ่งนะครับ
จะทำบันทึกจับกุมฮะ
ครับทำบันทึกจับกุมที่ตชด.
ทำบันทึกจับกุมส่วนสอบสวนก็เป็นเรื่องของลุมพินี
ภาคหนึ่ง อ๋อ
อะไรไปไหนเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะพี่
อ๋อ
โอ้ย
จะ ควบคุมตัวน้องไปยังไง
ไม่ลนไม่ลนพี่
จะไปยังไง
เชิญขึ้นรถ ตำรวจในแบบมีรถตำรวจ
เดี๋ยวขอให้คนสนิท
ได้เลยได้เลย เชิญเดี๋ยวตำรวจหญิงเขาพาไป
เดี๋ยวผมต้องขอสำรวจใหม่
ครับก็จะมีการควบคุมตัวนะครับไปที่สน.ลุมพินีเพื่อทำบันทึกการจับกุมแล้วหลังจากนั้นจะควบคุมตัวไปที่ตชด.ภาค 1นะครับ โดยข้อหานั้นก็เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับในการชุมนุมเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ แล้วก็มีการขอให้ทาง นี่ตำรวจหญิงก็นำตัวไปนะครับเวลานี้เดี๋ยวลูกเกดจะเป็นตัวแทนนะครับที่จะไปกับคุณมายด์-ภัสราวลีนะครับ
ไปกับพี่มายนะคะ ซึ่งมีตำรวจหญิงนะคะ
ครับ มายกำลังใจเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็กำลังใจดีค่ะ เราเข้าใจว่านี่คือการลดทอนกำลังของเราค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการจับกุมครั้งนี้ไม่ได้ทำให้พวกหนูกลัว ไม่ได้ทำให้ตัวหนูเองกลัวแน่นอน แล้วหนูบอกได้เลยว่าการจับกุมครั้งนี้ไม่ชอบธรรมค่ะ เพราะว่าพวกเขามาบุกจับหนูยามวิกาล การจับกุมแบบนี้จะต้องมีการแก้ไข ไม่ควรที่จะต้องมีใครมาถูกกระทำแบบนี้อีกค่ะ
นี่เป็นหมายจับครั้งแรกของมายเลยรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลอะไรมากเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่กังวลค่ะ เรารู้ว่านี่คือเกมของรัฐบาลที่เขาต้องการที่จะตัดทอนกำลังของเราค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสน.ลุมพินีนะครับแล้วก็บอกว่าอ้างว่ามาจากสอบสวนกลางนะครับที่จะนำตัวไปที่สน.ลุมพินีเพื่อทำบันทึกการจับกุมนะครับแล้วหลังจากนั้นจะนำตัวไปที่ตชด.ภาค 1นะครับอันนี้เป็นซอยราชวิถีซอย 3นะครับถ้าคุณผู้ชมใครที่เคยมาก็จะมีบรรยากาศซอยก็ค่อนข้างจะมืดเปลี่ยวอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีการแสดงหมายจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่จะ ควบคุมตัวไปที่สน.ลุมพินีทำบันทึกการจับกุมนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะ รายงานให้คุณผู้ชมทราบนะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แสดงหมายจับนะครับเข้าจับกุมตัวคุณมายด์-ภัสราวลีนะครับซึ่งเป็นแกนนำในการ จัดการชุมนุมเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมก็อ้างว่าอย่างนั้นนะครับว่ามีการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะนำตัวไปที่สน.ลุมพินีนะครับเพื่อที่จะทำบันทึกการจับกุมแล้วนำตัวไปที่ตชด.ภาค 1นะครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวนะครับเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบเพิ่มเติมทาง The Standard ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับ